สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับด็อกเตอร์หมอหมีนะครับก็ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องกระดูกไม่ติดต้องทำยังไงอ่า ก่อนถึงกระดูกไม่ติดเราต้องดูก่อนมันต้องเริ่มจากกระดูกหักก่อนนะฮะนะมีคนถามเข้ามาในเพจเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกผมหักเนี่ยแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่า รักษาไปแล้วไม่ว่าจะใส่เฝือกหรือผ่าตัดเนี่ยแต่กระดูกไม่ติดสักทีอ่ะเรามาดูกันนะ กระดูกหักเนี่ยปกติแล้วที่พบบ่อยๆนะฮะก็ไหปลาร้านะครับตรงนี้นะกระดูกต้นแขนกระดูกแขนนะครับหรือกระดูกมือนะครับแล้วก็กระดูกขานะครับจะเป็นต้นขาหรือปลายขาก็ได้นะครับนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กระดูกที่มันไม่ติดเนี่ยนะฮะมักจะเป็นกระดูกที่เป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นกระดูกหลังนะฮะแถวๆนี้ส่วนใหญ่มันเป็นกระดูกที่ค่อนข้างบางโอกาสที่มันจะไม่ติดเนี่ยยากเพราะว่ากระดูกที่บางเนี่ยมันจะมีการเลือดวิ่งเข้าไปแล้วก็การสร้างกระดูกเนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่านะครับที่สำคัญคือช่องว่างของมันเนี่ยมันอาจจะมีช่องว่างยากเพราะกระดูกที่บางส่วนใหญ่มันจะทรุดแล้วมาชนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นกระดูกไม่ติดส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการหักของกระดูก ท่อนแขน นะฮะ แล้วก็ท่อนขาแล้วก็ไหปลาร้าซึ่งส่วนใหญ่ตามทฤษฎีนะฮะจำไปเลยก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีช่องว่างเกินสองมิลส่วนใหญ่แล้วมันอาจจะไม่ติดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกระดูกตรงไหนก็ตามทีนี้ทำไม เกินสองมิลมันถึงไม่ติดเพราะว่าเราพูดไปแล้วคราวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ กระดูกเนี่ยมันจะติดยังไงนะฮะมันก็จะมีสองแบบนะครับนะทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะให้กระดูกมันติดดีๆเนี่ยนะฮะก็คือให้ช่องว่างมันน้อยๆหรือไม่มีช่องว่างเลยไอการที่เรามาผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าเพื่อทำให้กระดูกมันชิดแนบกันแล้วจะทำให้มีการสร้างของเซลล์กระดูกผ่านตรงบริเวณรอยหักเลยนะครับนะไม่ต้องอ้อมมาแล้วมาสร้างกระดูกอ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีกระดูกหักแล้วเคลื่อนส่วนใหญ่โอกาสที่จะผ่าตัดก็สูงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กระดูกหักแต่มันไม่เคลื่อนนะครับมีแค่รอยหักเฉยๆเขาเรียกว่ากระดูกร้าวนะพวกนี้ก็ใส่เป็นเฝือกแข็งหรือเฝือกอ่อนแล้วแต่กรณีไปนะครับนะแต่ในบางกรณีถึง รอยเนี่ยมันจะเล็ก น้อยกว่าหนึ่งมิลหรือสองมิลก็แล้วแต่นะครับหรือในกรณีที่เราไปผ่าตัดใส่เหล็กดามแล้ว ช่องว่างมันน้อยๆแล้วเนี่ย ถามว่ามีโอกาสที่จะไม่ติดไหมก็ยังมีปกติแล้วจากงานวิจัยเนี่ยนะฮะการที่กระดูกเราหักแล้วมีโอกาสที่กระดูกจะไม่ติดในแต่ละที่เนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยนะฮะก็คือประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไม่ว่าจะใส่เฝือกหรือผ่าตัดโอกาสที่กระดูกจะไม่ติดเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเราใส่เฝือกนะเรามีความเชื่ออย่างนี้ฮะถ้าเราใส่เฝือกเราไม่ต้องไปเปิดแผลนะครับเราไม่ต้องไปทำให้เลือดที่มาเลี้ยง กระดูกบริเวณนั้นๆเนี่ยมันหายไปนะครับก็จะมีโอกาสที่กระดูกจะติดสูงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราไปผ่าตัดโอกาสที่กระดูกจะติดช้าหรือไม่ติดมีสูงกว่าเพราะเราไปทำลายเนื้อเยื่อหรือเส้นเลือดที่วิ่งเข้าไปเลี้ยงกระดูกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น หมอส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเลือกได้เราก็จะใส่เฝือกนะแต่ถ้าเกิดมันเลื่อนเยอะจริงๆมันมีช่องว่างเยอะจริงๆมัน กระดูกมันไม่สามารถกระโดดมาข้ามติดกันได้เราก็ต้องเปิดเข้าไปแล้วก็ดึงกลับเข้าที่ทีนี้มีคนในเพจอ่ะส่งเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกแขนเนี่ยนะฮะเขาหักแล้วก็มีกระดูกตรงบริเวณข้อมือที่เราพูดไปแล้วนะเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสแคฟฟอยด์หรือกระดูกข้อมืออันเล็กๆเนี่ยนะครับเขาผ่าตัดแล้วใส่สกรูไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ยังมีช่องว่างอยู่นะครับผ่านไปแล้วประมาณห้าเดือนก็ยังไม่ติดอ่าทีนี้กระดูกไม่ติดเราจะบอกว่าไม่ติดเนี่ยเมื่อไหร่นะครับนะไม่ใช่เดือนหนึ่งไม่ใช่สองเดือนอ่าเรามาดูตรงนี้ถ้ากระดูกไหปลาร้าหรือกระดูกเล็กๆเนี่ยหรือกระดูกแขนตรงบริเวณปลายเนี่ยนะฮะนะส่วนใหญ่เขาจะใช้เวลาประมาณหกเดือนในการดูว่าติดหรือไม่ติดเพราะฉะนั้นสมมุติคุณรักษาโดยการใส่สปรินต์ก็ตามหรือผ่าตัดใส่เหล็กดามให้คุณรอไปเลยฮะหกเดือนนะส่วนกระดูกท่อนแขนตรงนี้เก้าเดือนนะครับใหญ่หน่อยเก้าเดือนถ้ากระดูกขาอันใหญ่ตรงนี้หนึ่งปีนะครับนะจำง่ายๆกระดูกเล็กหกเดือนกระดูกกลาง เก้าเดือนกระดูกใหญ่ หนึ่งปีนะครับถ้าหลังจากช่วงเวลานี้ไปแล้วก็อาจจะต้องผ่าตัดเข้าไปผ่าเข้าไปทำอะไรกระดูกมันไม่ติดมันมีช่องว่างเนี่ยสมมุติมันหักตรงนี้แล้วกระดูกมันมีช่องว่างวิธีการก็คืออย่างนี้ฮะเราจะใช้เขาเรียกว่าโบนกราฟก็คือกระดูกเทียมกระดูกเทียมเนี้ยจะเอามาจากตัวเราเองหรือเอามาจากข้างนอกก็ได้ถ้าเอามาจากตัวเราเอง เขาจะเปิดเข้าไปตรงบริเวณเนี้ยฮะนะตรงด้านข้างนะครับด้านข้างของเอ่อสะโพกเนี่ยนะตรงเนี้ยแล้วเข้าไปขูดกระดูกตรงนี้ออกมานะจะเป็นเปิดแผลเข้าไปตรงนี้ประมาณเซนสองเซนนะฮะแล้วก็ต่อกระดูกนี่ออกมาแล้วก็ เปิดแผลตรงนี้แล้วก็ใส่กระดูกนี้เข้าไปนะครับยัดเข้าไปตรงนี้เพื่อให้กระดูกของเราเองเนี่ยไปเป็นตัวเหนี่ยวนำสร้างกระดูกให้มันงอกข้ามขึ้นมานะแต่ก่อนที่เราจะใส่กระดูกเข้าไปเราจะเปิดตรงตรงบริเวณที่กระดูกหักก่อนแล้วไปขูดขูดขูดมาหน่อยเพื่อให้เลือดมันออกมา เมื่อเลือดมันออกมาก็จะทำให้กระดูกมันมีความสามารถในการติดแต่มันอาจจะยังข้ามไม่ได้อีกต้องช่วยมันอีกก็คือเอากระดูกเทียมเนี่ยใส่เข้าไปอันเนี้ยเขาเรียกว่า กระดูกเทียมของตัวเราเองแต่มันจะมีอีกอันนึงคือกระดูกเทียมที่เป็น สร้างมาหรือผลิตมานะครับอันนั้นก็จะกล่องหนึ่งก็แล้วแต่ราคานะครับบางทีก็อาจจะเป็นหมื่นนะครับนะก็หรือมันจะมีเป็นลักษณะช็อคฉีดเข้าไปนะพวกนั้นก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะแต่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยที่ติดดีที่สุดก็เป็นของตัวเราเองแต่ประเด็นคือมันต้องเจ็บอีกที่ไง เรามีแขนเจ็บอยู่แล้วเราต้องไปเปิดสะโพก แผลตรงนี้จะเจ็บอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะเพราะเหมือนเราเข้าไปต่อกระดูกออกนะฮะแต่อันนี้ได้ผลดี นะแต่ถ้าใครไม่อยากเจ็บก็เปิดแผลแล้วก็ฉีดเป็นลักษณะของเอ่อกระดูกเทียมใส่เข้าไปได้นะฮะแล้วก็เย็บปิดส่วนใหญ่เราก็จะรอไปเรื่อยๆฮะคราวนี้พอเราเปิดแผลแล้วเราใส่กระดูกเทียมปุ๊บ โอกาสติดเนี่ยมันมักจะสูงนะครับนะผ่านจากในมือผมเนี่ยผ่านๆมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ติดเกือบหมดแต่มันจะมีบางกรณีอีกนะคือพอเราใส่กระดูกเทียมเข้าไปปุ๊บแหมบริเวณนั้นโอกาสติดมันยากจริงๆอ่ะเราจะทำยังไงอย่างกระดูกข้อมือสแคฟฟอยด์ตรงนี้โอกาสมันยากมากเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องผ่าตัดเอากระดูกมาพร้อมเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ย้ายมาแปะเอาไว้นะครับการที่มีเส้นเลือดจะทำให้มันเหมือนมีการกระบวนการสร้างของตัวมันเองคือตรงกระดูกตัวเนี้ยไม่ต้องสร้างก็ได้แต่เอาตรงกระดูกเทียมเนี่ยให้มันมีความสามารถในการสร้างพอแปะไปปุ๊บมันจะสร้างกระดูกแล้วไปเชื่อมตรงบริเวณกระดูกที่มันเอาไปแปะด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ยากนะฮะใช้เวลาแล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่เราใช้กระดูกเทียมธรรมดาแล้วมันไม่ได้ละนะครับนะก็ วันนี้ก็สรุปนะฮะสำหรับกระดูกไม่ติดนะฮะเมื่อไหร่ถึงกระดูกไม่ติดดูเวลาก่อนนะอย่างใครที่คิดจะถามเข้ามาว่าเอ้ยผมใส่เหล็กเข้าไปกระดูกผมจะติดไม่ติดยังไงไปดูเวลากระดูกชิ้นเล็กกระดูกท่อนแขนกระดูกมือนะฮะหรือกระดูกไหปลาร้าส่วนใหญ่ก็หกเดือนนะถ้าก่อนหกเดือนไม่ต้องไปคุยรอไปก่อน กระดูกท่อนกลางนะฮะนะก็ประมาณเก้าเดือนถ้ากระดูกชิ้นใหญ่กระดูกขาอันนี้ก็หนึ่งปีนะครับนะถ้าเกิดว่าเรา จะรักษาเราทำยังไงส่วนใหญ่ก็เอากระดูกเทียมของตัวเราเองหรือเอากระดูกเทียมที่เกิดจากการผลิตขึ้นมาก็ได้นะฮะแต่ว่าผลของการผ่าตัดกระดูกตัวเองจะดีกว่าเพียงแต่มันจะมีการเจ็บเพราะมีแผลที่หนึ่งนะวันนี้ก็คร่าวๆสำหรับใครที่ผ่าตัดใส่เหล็กดามหรือผ่าตัด ใส่ รักษากระดูกหักเนี่ยนะฮะรวมถึงคนที่ใส่เฝือกแต่กระดูกไม่ติดก็วันนี้ก็ อาจจะได้ความรู้ไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ